สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีนะคะ เช้าวันนี้ที่สดชื่นแจ่มใสแล้วก็เบิกบานใจนะคะ วันนี้แสงสวยมากเลยค่ะ แสงเงินแสงทองสาดใสทุกๆคนนะคะ ทั่วโลกเลยนะคะ แล้วก็ใครที่กำลังฟังอาจารย์ปูอยู่ตรงนี้นะคะ ก็ถือว่ามันเป็นวินาทีทุกๆวินาทีที่โชคดี ไม่ว่าจะมาเปิดเจอตอนไหนนะคะ เช้ากลางวันเย็นก่อนนอน หรือว่ากำลังเปิดรายการอาจารย์ปูเนี่ยฟังรันเพื่อปรับพลังงานดีไปเรื่อยนะคะนะคะ วันนี้ค่ะก็เป็นวันดีค่ะ เป็นวันที่เขาเรียกว่าเป็นวันที่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามอะค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะราบรื่นเรียบร้อยแล้วก็ผ่านสบาย แล้วก็เต็มไปด้วยรอยยิ้มแล้วก็เสียงหัวเราะนะคะ ด้วยพลังงานด้านบวกนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะในการใช้ชีวิตที่ทำให้ในแต่ละวันเนี่ยราบรื่นเรียบร้อยนะคะ สิ่งที่อาจารย์ปูจะพูดในวันนี้นะคะ ที่ปลุกพลังเลยนะคะ พอเจอเนี่ยนะคะ แน่นอนว่าอาจารย์ปูเชื่อว่าหลายๆคนก็อาจจะจินตนาการออกแล้วว่าเป็นคำอะไรบ้าง จริงๆมันอาจจะมีมีมากกว่าสามคำอาจจะเป็นสิบ สิบคำนะคะ แต่อาจารย์ปูมีความรู้สึกว่าบางทีไม่กี่ keyword เนี่ยที่เราเก็บสต็อกเอาไว้เพื่อปลุกพลังใจเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ สวัสดีพี่แฟงค่ะ สวัสดีพี่แฟงค่ะนะคะ นางฟ้านะคะ นางฟ้าของอาจารย์ปูนะคะ แล้วก็นะคะนางฟ้าแม่ทุนหัวของน้องก้องนะคะ ก็นะคะวันนี้ค่ะเป็นวันที่แบบเป็นวันที่ดีมากๆเลย แล้วก็อย่างเช่นเมื่อวานนี้อาจารย์ปูก็มีกิจกรรมหลายๆอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเเหมือน refresh page อะไรแล้วก็ทำคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยออกมาก็ฝากแชร์เชิญแล้วก็แบ่งปันออกไปด้วยนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะถ้าบอกใครกำลังดูไม่ว่าจะสดๆหรือว่าย้อนหลังนะคะอาจารย์ปูก็ฝากแบ่งปันออกไปด้วยนะคะ ฝากแบ่งปันออกไปด้วย คือทุกวันนะคะเป็นวันที่มีความหมายสำหรับเรานะคะ ทุกวันเป็นวันที่เราจะต้องตั้งเป้าหมายเรื่องของความสุข แล้วก็สิ่งที่สำคัญเนี่ยเราก็ต้องรู้หน้าที่ของการที่เกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยนะคะคือจะต้องให้กำลังใจกันละกันนะคะ ต้องให้กำลังใจกันละกัน ต้องพูดจาดีๆกันละกัน พูดจาไพเราะกันละกันนะคะ อาจารย์ปูเนี่ยอ่านหลายๆตำราแล้วก็ตัวเองเนี่ยก็ก็ทำด้วยนะคะ อย่างเช่นการที่เราเนี่ยตื่นนอนขึ้นมาเนี่ยด้วยความรู้สึกดี รู้สึกรู้สึกขอบคุณและซาบซึ้งกับชีวิตจิตวิญญาณของเรา ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่มีในชีวิตของเราณตอนนี้ แล้วก็ขอบคุณล่วงหน้าไปเลยเนี่ยเป็นพลังงานที่มหัศจรรย์มาก แล้วใครที่เช่นใครที่เข้าไปเรียนเนี่ยคลาสที่สี่นะคะคลาสที่สี่ในเรื่องของพลังจิตใต้สำนึกนะคะ การใช้จิตเพื่อสุขภาพดีแล้วก็หุ่นสวยเนี่ยอาจารย์ปูจะเน้นเรื่องนี้ใน part ใหญ่ๆเลย เรื่องการขอบคุณล่วงหน้า แล้วก็อธิบายอย่างละเอียดมากว่าทำไมการขอบคุณล่วงหน้าเนี่ยมันจึงเป็นวิธีการของการดึงพลังจิตของเราเนี่ยจิตของเราทั้งจิตสำนึกทั้งจิตใต้สำนึกนะคะของเราเนี่ยขึ้นมาใช้นะคะ มันเหมือนกับการที่เราเนี่ยเหมือนเป็นการกฎของการตอบรับ เวลาที่เรารู้สึกขอบคุณหรือซาบซึ้งกับอะไรก็ตามเนี่ยสิ่งสิ่งนั้นเนี่ยมันกำลังสะท้อนกลับมาให้กลายเป็นผลของเราที่ปรารถนาอยู่นะคะ สวัสดีค่ะ โอ้โห น่ารักมากๆเลย ขอบคุณการแชร์ ห้าสิบ ล้านนะคะร้อยล้านด้วย ขอบคุณการแชร์ ห้าสิบ ล้านนะคะ ใครที่แชร์เชิญแบ่งปันออกไปแล้วนะคะ เขียนลงมาเหมือนพี่แฟนคนสวยของจันปูได้ค่ะว่าขอบคุณการแชร์ ห้าสิบ ล้านนะคะ ขอบคุณการแชร์ร้อยล้าน ขอบคุณการแชร์ ห้าพัน ล้าน เพราะว่าเราเอาหลักไหนก็ได้นะคะอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เราเนี่ยนะคะควรที่จะมีอาวุธนะคะเราควรที่จะมีเขาเรียกว่ามีเหมือนกุนซือในการโปรแกรมสำนึกของเราอยู่เสมอในพลังงานคำพูดต่างๆเพื่อปลุกพลังใจเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆเลยแล้วก็คำที่อาจารย์ปูเนี่ยใช้เป็นประจำแล้วก็ปลุกพลังใจได้เลยต้องบอกว่าปลุกพลังแรงด้วยได้เลยนะคะก็คือเป็นคำที่ทุกๆคนเนี่ยรู้อยู่แล้วนะคะเวลาที่เราต้องการพลังเวลาเราต้องการกำลังกายกำลังใจนะกำลังชีวิตใหม่เนี่ยเรามักจะต้องทำ refresh ตัวเองว่าเราทำได้นะคะเราทำได้นะคะซึ่งเป็น keyword ที่ทรงพลังที่สุดเวลาที่เราจะทำอะไรก็ตามมันอาจจะเป็นสิ่งที่ไม่อยากทำเป็นอาจสิ่งที่ลงแรงอาจจะเป็นสิ่งที่เป็นความรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะโอเคหรือเปล่าไม่รู้แต่ทุกๆครั้งที่คุณพูดว่าเราทำได้ทุกๆครั้งที่เราพูดว่าจะแทนตัวเองว่าอะไรก็ได้ที่มันจะรู้สึกเข้าถึงจิตวิญญาณจะกูทำได้ฉันทำได้นะคะหรือว่าอะไรก็ตามหรือว่าอาจจะเป็นชื่อตัวเองนะคะอย่างปูทำได้นะคะอย่างแฟงทำได้พี่แฟงทำได้อะไรก็ตามนะคะคือเวลาที่เราเนี่ยบัญญัติตัวเองเวลาที่เราพูดเวลาที่เราคิดนะคะตาม keyword สั้นๆที่ควรมีประจำตัวไว้เนี่ยนะคะมันเหมือนกับเรามีมีเขาเรียกว่ามีพลังอ่ะมีพลังงานที่เอาไว้เติมแบตให้กับชีวิตนะคะอย่านะจริงๆนะคำเนี่ย อาจารย์ปูเนี่ยอยู่กับมันเกือบทั้งวันเหมือนกันเวลาอยากทำนู่นทำนี่แล้วอยากมีพลังก็จะแบบเออเราทำได้เราทำได้เราทำได้นะเราทำได้นะอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะฮึดขึ้นมาได้ทันทีคือเวลาที่เราเนี่ยไปกองจมอยู่กับปัญหาข้างหน้าคือพอรู้สึกว่า มันเป็นเรื่องใหม่ พอรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่เคยทำพอรู้สึกว่าเป้าหมายมันดูมันไกลจากต้นทุนเราจังเลยเราจะมีอะไรมาทับถมจิตวิญญาณเรามากๆเลยแล้วก็เราจะมีเหตุผลเยอะนะคะเราจะมีตรรกะเยอะเราจะกลับไปดูสิ่งที่เราเป็นณตอนนี้ว่าเป็นยังไงอยู่นะนะคะเต็มไปหมดเลยแต่เวลาที่เราเนี่ยคือกวาดทิ้งให้หมดกวาดทิ้งให้หมดเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าสิ่งที่เราเจอเนี่ยทุกๆอย่างในโลกของเราเนี่ยไม่ว่าคุณจะพบอะไรก็ตามเนี่ยทุกอย่างมันเป็นภาพลวงตาทั้งหมดภาพลวงตาคืออะไรภาพลวงตาก็คือสิ่งที่มันอยู่แป๊บเดียวแล้วก็หายไป สภาวะการเงินตอนนี้ความสัมพันธ์ของคุณตอนนี้สิ่งที่คุณตั้งเป้าหมายตอนนี้นะคะมันได้หรือไม่ได้ไม่รู้รู้แต่ว่าถ้าสภาวะจิตปัจจุบันของคุณเนี่ยเป็นสภาวะจิตที่มันเป็นดีอิ่มเต็มพองฟูด้วยความสุขเพราะว่ามีความเชื่อมั่นมีความมั่นใจมีความศรัทธาตัวเองสุดๆเนี่ยอันเนี้ย จิตของเราเนี่ยจะเป็นผู้สร้างนะคะสร้างพลังงานที่แบบมากมายตามพลังงานด้านบวกที่เราศรัทธากับตัวเองก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราควรมี keyword ประจำใจในการปลุกพลังได้เลยเวลาเจอคำต่างๆเนี่ยจึงควรที่จะเก็บสต็อกเอาไว้ใครใช้คำนี้บ้างคะนะคะพี่แฟงใช้คำนี้บ้างไหมนะคะวันวันนึงอาจจะเยอะคล้ายๆกันไหมนะคะคุณเกศสุดาใช้คำนี้หรือเปล่าทุกๆคนใช้คำนี้หรือเปล่านะคะทักทายลงมาได้ว่าอยู่ที่ไหนประเทศไหนจังหวัดไหนแล้วก็กำลังทำอะไรอยู่นะคะอากาศที่นู่นเป็นยังไงรายงานมาได้เลยนะคะแล้วก็ขอบคุณการแบ่งปันตรงนี้ออกไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณการแชร์ห้าร้อยล้านโอ้โหน่ารักมากๆเลยค่ะคุณเอ่อคุณเอ่อ พรมาพรมณีใช่ไหมคะโอ้โหใช่อาจารย์ปูจำได้นะคะเพราะว่าเข้านะคะใช้พลังจิตเนรมิตทุกอย่างนะคะแล้วก็ทุกๆครั้งที่อย่างอย่างเช่นอาจารย์ปูพูดคำว่าใช้พลังจิตเนรมิตทุกอย่างหรือพลังจิตเนรมิตทุกอย่างเนี่ยมันเหมือนกับเราเปิดโลกในเรื่องของของพลังงานภายใน เพราะคนทั่วไปมักจะชอบมาจำกัดจำกัดคนนั้นคนนี้จำกัดเราจำกัดตัวเองไม่พอจำกัดเราด้วยแต่เวลาที่เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราใช้พลังจิตเนรมิตทุกอย่างได้เนี่ยมันเหมือนกับเราเปิดโลกแห่งความเป็นไปได้ให้กับตัวเอง เนี่ยเวลาที่อาจารย์ปูพูดใช้พลังจิตเนรมิตทุกอย่างหรือว่าพลังจิตเนรมิตทุกอย่างหรือใช้จิตเนรมิตทุกอย่างจะสั่งจิตเนรมิตทุกอย่างอะไรก็ช่างเนี่ย แต่เรารู้สึกว่ามันเป็นเรา เวลาที่เราอย่างเช่นพูดชื่อคอร์สอาจารย์ปูเนี่ยนะคะพลังจิตเนรมิตทุกอย่างนะคะหรือว่าการใช้จิตที่เนรมิตทุกอย่างหรืออะไรก็ตามเนี่ย ประโยคที่มันเปิดกว้างทางด้านจิตวิญญาณ วิญญาณของเราอะที่ไม่ใช่แบบแบบทิ้งอยู่กับเขาเรียกว่า ช่างกับเศรษฐกิจโลกอะค่ะคนทั่วไปเวลาออกไปข้างนอกจะชอบเอาเศรษฐกิจโลกชอบเอาชีวิตเราปัจจุบันเนี่ยมาชั่งน้ำหนักว่าอะไรมันควรเป็นไปได้แล้วก็พวกนี้จะเป็นคนที่จินตนาการอะไรไม่ค่อยเป็นจินตนาการด้านด้านเอ่อด้านบวกไม่เป็นเพราะว่าติดอยู่กับสิ่งแวดล้อมสิ่งแวดล้อมที่เสพข่าวที่เสพ YouTube ที่ท่องอยู่แบบไม่มีกำหนดไม่มีกฎเกณฑ์ซึ่งมันเป็นอะไรที่มันไปผิดทางมากๆนะคะใครที่ยังคงฟังข่าวอยู่หรือว่าติดตามข่าวสารอะไรต่างๆเนี่ยอาจารย์ปูแนะนำเลยว่าให้คุณงด ให้คุณลดงดไม่ได้ก็ลดลงเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่ายิ่งคุณติดตามอะไรก็ตามเนี่ยสภาวะความขุ่นมัววุ่นวายสับสนเกลียดชังนะคะพยายามโน้มน้าวใจคุณให้รู้สึกตามให้มีอารมณ์ตามมันเป็น energy ด้านลบที่ผลักดันเงินออกจากชีวิตนะคะแต่อาจารย์ปูเชื่อว่าลูกศิษย์ของอาจารย์ปูทุกๆคนนะคะนางฟ้านะเทวดานะคะของอาจารย์ปูทุกท่านนะคะ รู้ดีอยู่แล้วว่าการที่ชีวิตของเราในแต่ละหนึ่งหนึ่งวันเนี่ยต้องคงคุณภาพเรื่องพลังงานความสุขและการเสพสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกดีเท่านั้นเป็นภาวะที่เป็นหน้าที่ของเราเป็นภาวะจำเป็นของเราเป็นภาวะที่ต้องมีเพราะเรารักตัวเองถูกต้องไหมคะนะคะขอบคุณทุกๆการแชร์ขอบคุณหัวใจขอบคุณการคอมเมนต์ตรงมาตรงนี้อาจารย์ปูชอบมากนะใครเห็นด้วยช่วยพิมพ์คำว่าเห็นด้วยค่ะนะคะอ่าสวัสดีอาจารย์ปูเช้านี้สดชื่นเบิกบานใจรับเงินรัวไปแล้วใช่ไหมคะรับเงินรัวๆแล้วเรียบร้อยนะนะคะ อย่างที่สองนะคะอันเนี้ยคุณทุกคนอาจจะมีความรู้สึกว่าข้อแรกเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันชัวร์มันชัวร์ที่แบบว่าใครที่ติดตามนะคะตรงนี้เป็นประจำใครที่เข้าคอร์สของอาจารย์ปูใครที่เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ปูทุกคนเนี่ยอาจารย์ปูก็จะฝังอยู่แล้ว นะคะแอบพูดอยู่ตลอดเวลาแล้วว่าให้พูดไปเรื่อยๆนะคะว่าเราทำได้ฉันทำได้กูทำได้หรืออะไรก็ตามนะคะเพราะว่ามันคือการมันคือการ ทำความสะอาดจิตใจของเรา จิตใจของเราที่บางทีไปชั่งน้ำหนักกับข่าวชั่งน้ำหนักกับโลกชั่งน้ำหนักกับ ลุงป้าข้างบ้านชั่งน้ำหนักกับปู่ย่าตายายที่บางทีเราอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่เขาเนี่ยให้พลังงานด้านลบอย่างที่เราไม่รู้ตัวถูกต้องไหมคะอ่าเห็นด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้อง refresh ตัวเองค่ะด้วยการมี keyword ที่ทรงพลังกับตัวเองตลอดเวลาเช่นคำว่าเราทำได้นะคะพิมพ์ลงมาสิคะว่าเราทำได้นะคะเราทำได้และเราทำได้นะคะแล้วเราจะทำได้เหมือนแบบเป็นภาษาอังกฤษก็ได้ yes I can ก็ได้นะคะ yes I can ก็ได้เห็นไหมแค่พูดอาจารย์ปูก็มีพลังขึ้นมาเลยนะนะแค่พูดอาจารย์ปูก็มีพลังขึ้นมาเลยเพราะอาจารย์ปูรู้ว่าสิ่งที่เราพูดออกไปเนี่ยมันทั้งมันทั้งเราได้ยิน มันทั้งเราสัมผัสได้ถึงพลังที่เพิ่มมากขึ้นมันทั้งเรารู้สึกถึงจินตนาการที่มันเป็นไปได้ทุกอย่างเลยใครเห็นด้วยพิมพ์ลงมาว่าเห็นด้วยนะคะอ่าเราทำได้นะคะเราทำได้ทุกๆคนทำได้คนที่มารวมตัวกันอยู่ตรงนี้เป็นเพชรเม็ดแท้น้ำงามนะคะที่กำลังทำให้โลกเนี่ยดีขึ้นเจริญขึ้นนะคะแล้วก็ทำให้โลกของเราเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปนะคะมาเปลี่ยนแปลงโลกไปด้วยกันกับอาจารย์ปูเนาะนะคะในทุกๆเขาเรียกว่าในทุกคอนเทนต์ดีๆการส่งพลังใจผ่านทั้งรายการสดตรงนี้แล้วก็ผ่านทั้ง คลิปต่างๆนะคะหรือทุกๆคอนเทนต์ของอาจารย์ปูฝากแชร์ออกไปด้วยฝากแบ่งปันออกไปด้วยฝากให้ออกไปด้วยยิ่งให้ยิ่งได้นะคะยิ่งให้ยิ่งมั่งคั่งยิ่งให้ยิ่งมีเหลือเฟือแล้วก็ยิ่งให้ยิ่งมีมากมายเวลาที่ทุกครั้งอ่ะที่เราส่งกำลังใจให้กับใครก็ตามเพราะเราไม่รู้ว่าเจอใครบ้างมันเป็นบุญแบบสังฆทานที่ต่อยอดอย่างไม่มีที่สิ้นสุดนะคะเป็นบุญบารมีที่ต่อยอดไปแบบ infinity ซึ่งไม่รู้ว่าเรื่องราวดีๆเนี่ยมันจะกลับมาสู่เราเนี่ยในรูปแบบไหนแต่เรารู้ทันทีว่าเมื่อเราส่งพลังงานดีๆออกไปเนี่ยเรามีความสุขที่ใจเราพองฟูทันทีนะคะเมื่อเราส่งพลังงานดีๆออกไปเราพูดคำว่าเราทำได้เราพูดว่าทุกอย่างเป็นไปได้นะคะเราพูดว่าความคิดกำลังกลายเป็นจริงและเราจะคิดแต่สิ่งที่เราเนี่ยอยากจะให้เกิดขึ้นเท่านั้นนะคะมันเป็นภาวะที่กำลังส่งคลื่นออกไปคลื่นแม่เหล็กในตัวของเราคลื่นของจิตของเราจิตใต้สำนึกของเราเนี่ยชอบมากชอบให้คุณพูดบวกกับตัวเองเยอะๆแล้วก็ชอบให้คุณพูดบวกกับผู้อื่นเยอะๆด้วยชอบให้คุณบอกรักชอบให้คุณขอบคุณชอบให้คุณเป็นคนที่ซาบซึ้งกตัญญูต่อทุกสิ่งทุกอย่างเพราะอะไรที่คุณซาบซึ้งคุณกตัญญูขอบคุณเงินขอบคุณทุกอย่างนะคะเหมือนเหมือนเพจแรกที่อาจารย์ปูพยายามเน้นว่า สภาพการเงินคนทั่วไปไม่รู้ไม่รู้เคล็ดลับตรงนี้ว่าเขาไม่ยอมใช้ชีวิตที่มีความรู้สึกด้านดีเกี่ยวกับเงินน่ะ นะคะซึ่งแน่นอนว่าใต้ภายใต้ภาวะที่เขารู้สึกไม่ดีอย่างนึงเขารู้สึกว่าเขาทำไม่ได้นะเขาก็จะพูดเขาว่าเราทำได้ไม่ได้เพราะมันฝืนมันฝืนกับการที่มันมันเยอะจนตกตะกอนจนแบบมันไม่สามารถที่จะพูดอะไรที่แบบมันรู้สึกว่าเป็นไปไม่ได้ออกมาได้เชื่อไหมแค่คำว่าเราทำได้คนหลายๆคนเนี่ยเขาจะมองคุณแปลกๆเลยนะว่าเฮ้ยเราทำได้เราทำได้ จะทำได้ยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็พยายามหาเหตุผลพยายามหาข้ออ้างข้อแก้ตัวต่างๆที่จะมาบอกคุณว่าเฮ้ยความเป็นไปได้ตรงเนี้ยมันมีกี่เปอร์เซ็นต์นะคะสมมติฐานตรงเนี้ยมันเป็นไปได้ประมาณเท่าไหร่อะไรเงี้ยซึ่งปล่อยให้เขาเป็นโลกของเขาเหมือนกับแผ่นผ้าอาจารย์ปูที่พูดเรื่องโลกสวยวันก่อนนะคะเห็นหลายๆคนชอบมาก โลกสวยจริงๆโลกสวยเป็นไปตามความคิดของคุณโลกสวยเป็นไปตามที่เราโฟกัสโลกสวยเป็นไปตามที่เราเนี่ยให้สภาพแวดล้อมชีวิตของเราเนี่ยเป็นอย่างไรไม่ว่าจะที่ที่อยู่สิ่งที่ฟังสิ่งที่เสพคนที่คบโอ้โหคนที่คบเนี่ยต้องบอกเลยว่าไฮไลท์ไฮไลท์ที่จะพาเราไปที่ไหนสักที่หนึ่งจะไปที่เจริญหรือไปที่ไม่เจริญเนี่ยเราต้องเลือกคบค่ะถ้าเราเลือกคบคนที่ดีพาไปทางดีแน่นอนถ้าเราเลือกคบคนที่ไม่ดีเขาก็จะพาคุณเนี่ยหลงทางพาให้เสียทรัพย์นะคะพาให้เอ่อทำให้เขาเรียกว่าเสียลูกขบวนชีวิตอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นนะคะอย่างแรกเนี่ยทุกอย่างเจออะไรคุณบอกไปเลยว่าคุณทำได้ไม่ว่าคุณจะเห็นข้างหน้าอะไรก็ตามถ้าพูดออกมาไม่ได้คุณคิดในใจว่าคุณทำได้ทุกๆคนทำได้ไม่มีอะไรที่คุณทำไม่ได้เกิดมาเป็นชาติเนี่ยของมนุษย์เราอ่ะอาจารย์ปูจะพูดอยู่ตลอดว่า ทุกๆคนเกิดมาไม่ว่าตอนเนี้ยคุณอาจจะตีมูลค่าตัวเองว่าประโยชน์มากหรือประโยชน์น้อยทุกๆคนเกิดมาบนโลกใบเนี้ยเพื่อทำให้โลกใบนี้ดีขึ้น เพื่อทำให้โลกใบนี้ดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นทางใดทางหนึ่ง ตัวคุณความงามของคุณความสวยของคุณความหล่อของคุณ การที่คุณกำลังประกอบอาชีพผ่านสินค้าบริการที่คุณเนี่ยตั้งใจด้วยหัวใจอย่างเต็มที่นะคะมันเป็นหนึ่งในกระบวนการที่ทำให้โลกของเราใบเนี้ยมันดีขึ้นนะคะมอบคุณค่าให้โลกของเราไปเนี่ยดีขึ้นสะดวกขึ้นสบายขึ้นผ่านตัวเราคิดตามสิคะถูกต้องไหมคะคุณว่าใช่ไหมนะคะ คนหนึ่งคนเนี่ยที่มันที่ยังไม่เปลี่ยนภพเปลี่ยนชาติเนี่ยแสดงว่าคุณกำลังรันการทำบุญการสร้างบารมีใหม่ให้กับตัวเองแล้วก็กำลังส่งประโยชน์ให้กับโลก ใช่ไหมคะใช่เปล่านะคะจริงๆนะนะคะจริงๆนะคะลองคิดดีๆสิการที่เรายังคงมีชีวิตอยู่แสดงว่าเรามีประโยชน์นะ นะคะยังไม่มียังไม่มีภาวะใดที่ต้องเก็บเราไปไม่มีภาวะใดที่เราต้องเปลี่ยนภพเปลี่ยนชาติแสดงว่าเรายังคงประโยชน์และคนคุณค่าตัวเองอยู่เพราะฉะนั้นจงสะกดตัวเองเอาไว้ว่าคุณทำได้ทุกอย่าง จงสะกดตัวเองไว้ว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นมันสามารถเป็นไปได้ทั้งหมด นะคะอย่างที่สองนะคะเจอคำนี้เนี่ยเหมือนที่อาจารย์ปูบอกจริงๆมันควบคู่ไปแล้วนะคะว่าอะไรก็เป็นไปได้หมดแหละ นะอะไรก็เป็นไปได้ อะไรก็เป็นไปได้ ไม่ว่าอะไรก็เป็นไปได้ หลายๆคนบอกว่าที่บ้านเนี่ยบวกน้อยอาจารย์ปูจะบอกทุกคนว่าต่อไปนี้ที่บ้านของคุณจะมีแต่คนที่บวกกับคุณยิ้มให้กับคุณหัวเราะให้กับคุณและพูดบวกให้คุณตลอด นะคะคนที่ไม่เคยขอบคุณคุณเขาจะขอบคุณคุณนะคนที่ไม่เคยรู้สึกซาบซึ้งในสิ่งดีงามของคุณเขาจะเริ่มเห็นคุณค่าและเห็นแสงสว่างจากตัวคุณแต่บางทีเขาอาจจะขอบคุณในใจอยู่นะคะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะเวลาที่เราเปล่งประกายตัวเองแล้วโดยที่เราเนี่ยไม่หลงทางไปเกาะเกี่ยวเอาเอาการจะเอาเอาความยากจนเราไปทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนน่ะ ยากจนในจิตใจของเราอะค่ะจะไปเอาคนนั้นหมายถึงว่าจะไปทำให้เขาต้องเปลี่ยนแปลงอย่างนี้ฉันจึงมีความสุขนะคะจะไปทำให้โลกมันต้องเป็นอย่างนั้นนะชีวิตฉันจะดีขึ้นเราไม่เกาะเกี่ยวมันทำให้เราขุ่นมัวเพราะเรารู้ว่าจิตของเราเนี่ยมันต้องมีระเบียบเราต้องรู้ว่าพลังงานชีวิตของเราเนี่ยมันต้องสุขสว่างแล้วก็เต็มไปด้วยความรู้สึกดีและความสุขความสุขมาก่อนความรวยถึงมาได้ ความสุขมาก่อนความรวยถึงมาได้คุณจะเอาเท่าไหร่มันอยู่ที่คุณขอบคุณการแชร์ ห้าพัน ล้านตอนนี้ออกไปขอบคุณการแชร์ ห้าพัน ล้านตอนนี้ออกไปตอนนี้ทุกคนเนี่ยกำลังกลายเป็นแม่เหล็กค่ะแม่เหล็กของการดึงดูดความโชคดีแม่เหล็กของการดึงดูดเงินทองที่เข้ามาอย่างหลากหลากหลายเลยไม่ว่าจะเป็นกี่หลักก็ตามนะคะหนึ่งแสนนะคะหนึ่งล้านนะคะสิบล้านนะคะหรือว่าร้อยล้านพันล้านห้าพันล้านคือแล้วแต่ทุกๆคนกำลังส่งให้พลังจิตใต้สำนึกของเราเนี่ยนะคะมันมีพลังงานสูงเพื่อจะออกไปช้อปปิ้งทุกๆอย่างให้กับตัวของเราเองผ่านการที่คุณได้ยินคำพูดนี้ นะคะถ้าคุณไม่เชื่อมันจะเป็นไปตามนั้นแต่ถ้าคุณเริ่มเชื่อเริ่มอินว่าเฮ้ยพลังงานแกนกลางของเราเนี่ยที่เรารู้สึกว่าอะไรก็เป็นไปได้หมดอะ อะไรก็เป็นไปได้หมดอะไรมันก็ไม่แน่นะคะคือเวลาที่เราเห็นข้างหน้าเนี่ย อาจารย์ปูรู้สึกว่าเฮ้ยอะไรก็เป็นไปได้หมดแหละ อะไรก็ไม่แน่ทั้งนั้นแหละไม่แน่ทั้งนั้นคืออะไรรู้ไหมคือรู้สึกว่าไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นที่เราไม่พอใจอะมันเปลี่ยนแปลงได้ มันมีพลังงานใหม่ทันทีมันเกิดความรู้สึกใหม่ให้กับชีวิตของเราทันที อันนี้อาจารย์ปูใช้ประจำเลยเฮ้ยอะไรก็เป็นไปได้แหละ อะไรก็เป็นไปได้ นะคะ อะไรมันก็เกิดขึ้นได้หมด แล้วก็ไม่แน่หรอกอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นพลังงานที่เหมือนมันกวาดกวาดสิ่งที่เราอยู่ข้างหน้าทิ้ง เข้าใจไหมคะเวลาที่เราเนี่ยเวลาที่เราเนี่ยนะคะยอมรับเนี่ยสิ่งที่อยู่ข้างหน้า เราจะมีความรู้สึกว่าพอและปลง นะคะพอและปลงแต่เวลาที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยอะไรก็เป็นไปได้ อะไรก็เป็นไปได้สำหรับเราอะนะคะทุกอย่างเป็นไปตามที่เราคิดอย่างเงี้ยนะคะเป็นสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่ดีนะคะถ้าคุณอยู่ที่ไหนอะแล้วมันเป็นไปอย่างที่คุณคิดน่ะคุณก็ต้องรู้นะคุณต้องเปลี่ยนที่ถ้าคุณคบใครเขาไม่ส่งเสริมคุณก็ขัดขวางขวางคุณแล้วพยายามบอกว่าคุณน่ะทำอะไรไม่ได้เนี่ยคุณก็ต้อง ถอนตัวห่างเหินออกมา ถอนตัวห่างเหินออกมา เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือคุณจะต้องมี keyword พลังคำพูดเนี่ยประจำใจไม่ว่าจะเราคุณทำได้เราทำได้หรือว่าเฮ้ยอะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้น อะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้น นะคะแล้วก็มันจะควบคู่ไปกับความรู้สึกที่ว่าอะไรก็เป็นไปได้ทั้งหมด เข้าใจไหมคะพอบอกว่าเฮ้ยอะไรก็เกิดขึ้นได้มันจะควบคู่กับจินตนาการเลยว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งหมดใครเห็นด้วยใครแค่ฟังก็รู้สึกมีพลังใครแค่ฟังก็มีความรู้สึกว่าตัวเราเนี่ยกำลังกลายเป็นแม่เหล็กแห่งความโชคดีอยู่วินาทีนี้แล้วก็เพิ่มพลังขึ้นเรื่อยๆนะคะอันนี้จริงๆนะคะอันนี้จริงๆนะคะแล้วก็สุดท้ายเราทำได้นะคะอะไรก็เป็นไปได้ทั้งหมดซึ่งอันเนี้ยอาจารย์ปูอยากให้คุณความรู้สึกแบบอินๆด้วยว่าเฮ้ยอะไรมันก็ไม่แน่นะอะไรก็เป็นไปได้ทั้งนั้นเอาแบบนักเลงนักเลงเอาแบบเหนือๆนะคะแล้วก็สุดท้ายนะคะที่เราควรที่จะมีในสต็อก เราควรที่จะมีสต็อกก็คือให้คุณคิด keyword สุดท้ายที่อาจารย์ปูพูดเสมอ คือคำว่าความคิด คืออนาคต ความคิดคืออนาคต ความคิดคืออนาคต เมื่อคุณรู้ว่าผลของความคิดตอนนี้คืออนาคตคุณจะไม่คิดอะไรที่คุณไม่อยากให้เกิดขึ้นเลยแล้วคุณจะลดการพูดถึงสิ่งที่คุณเนี่ยไม่พอใจลดการพูดถึงสิ่งที่คุณกำลังจินตนาการว่าเป้าหมายของเราจะเป็นไม่ได้ในมุมไหน เข้าใจไหมคะ แล้วคุณจะเป็นคนที่มีความละเมียดละไมในชีวิตเพิ่มมากขึ้น เช่นการคบคน เช่นการปฏิวัติตัวเองในเรื่องของของชีวิตร่างกายที่อยู่นะคะ หรือแม้กระทั่งการปรับระบบในการทำอะไรเพื่อตัวเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราทำได้นะคะ อะไรก็เป็นไปได้ และความคิดคืออนาคต เป็นสามพลัง keyword วันนี้ที่อาจารย์ปูบอกว่ามันสามารถที่จะปลุกพลังงานใหม่ของเราได้ทันทีเลย บวกร่วมไปกับความคิดของคุณ บวกร่วมไปด้วยจินตนาการ ห้าพัน ล้านของคุณทุกคน บวกร่วมไปด้วยเรามีความศรัทธาตัวเอง ถ้าเราไม่มีความศรัทธาตัวเอง เราก็จะไม่สามารถที่จะพูดคำเหล่านี้ได้ มันดูหลอกตัวเองอ่ะใช่ไหมสำหรับพวกที่โลกไม่สวย นะคะ แต่มันไม่ใช่ เพราะเรารู้ว่าโลกที่สวยของเรา มันจะเป็นไปตามความคิดและจินตนาการของเรา ที่เรามีกับชีวิตเราอ่ะอย่างเข้มข้น ตามนี้เลยนะคะ โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ เอาสาม keyword นี้ไปใช้ เอาอะไรก็ได้ อะไรก็ได้ หมายความว่าอาจารย์ปูส่วนมากจะมีครบทั้งทั้งหมดในหนึ่งหนึ่งวัน เช่นเราทำได้นี่มีอยู่ตลอดเลย <laughs> เราทำได้นี่มีอยู่ตลอด มีอยู่ตลอดเวลาจะจะเคลื่อนตัวไปทำได้ เราทำได้ เอ้ยเราทำได้อะไรเงี้ย เออจะมีอยู่ตลอดนี่คุณพ่ออาจารย์ปูเองนะคะ น่ารักมากนะคะ แล้วก็อะไรก็เป็นไปได้นะคะ อะไรก็เป็นไปได้ แล้วก็ให้อินความรู้สึกว่า ถ้าคุณไปดันไปเจออะไรที่มันไม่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 ตามที่ plan แล้วอะให้คุณรู้สึกแบบนักเลงว่าเฮ้ย อะไรมันก็ไม่แน่ อะไรมันก็ไม่แน่หรอก อะไรก็เป็นไปได้ทั้งนั้นแหละ เอาแบบนักเลงนักเลง เอาแบบ เอาแบบเขาเรียกว่าอะไร เอาแบบซนๆน่ะ เอาแบบ เอาแบบไม่ใช่แบบเชื่องๆอ่ะ เอาแบบซนๆ เอาแบบเก๋าๆอ่ะนะคะ แล้วก็สุดท้ายคือ เมื่อคุณคิดคำว่า หรือพูดกับตัวเองก็ได้ว่า เฮ้ย ความคิดคืออนาคต คุณจงโฟกัสว่าความคิดที่คุณกำลังคิดกับตัวเอง ถ้ามันลบรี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 บออก นะคะ ถ้ามันบวกเนี่ยทำให้มันพองฟูขึ้นมา เพิ่มพลังงานขึ้นมา และอยู่กับมันให้มากที่สุด เอาตามนี้นะคะ นะคะ โอเคค่ะ นะคะ ก็วันนี้มาฉบับพร้อมใช้นะคะ วันนี้อาจารย์ปูขออวยพรทุกคนนะคะ จงเป็นวันที่มีความสุข มีพลังนะคะ แล้วก็มีความสดชื่นแจ่มใส แล้วก็เบิกบานใจกันทั้งวันนะคะ วันนี้ขออวยพรทุกคนเป็นวันที่เงินเข้า เงินเข้าเท่าไหร่ก็ได้ ขอบคุณการแชร์ ห้าพัน ล้านนะ ขอบคุณการแชร์ ห้าพัน ล้าน เพราะว่าเราเอาหลักไหนก็ได้ เอา ห้า ล้านก็ได้ ห้าร้อย ล้านก็ได้ ห้าพัน ล้านก็ได้ เอาหลักไหนก็ได้ ขอบคุณการแชร์ ห้าพัน ล้าน ขอบคุณการติดตามอาจารย์ปูทุกๆช่องทางนะคะ ติดตามตรงนี้กด follow กด see first ติดตามที่ YouTube นะคะ กด subscribe กดกระดิ่งนะคะ ติดตามที่ TikTok นะคะ ไอ จี แล้วก็เอ่อ ไลน์แอดด้วย เดี๋ยวอาจารย์ปูจะโพสต์ขึ้นมาหลายวันแล้วเนาะ โอเคนะคะ ก็สุดท้ายนี้นะคะ ก็ ก็ขอทุกคนนะคะ อวยพรทุกคนให้โชคดีมีความสุขนะคะ ใครสนใจไปต่อ ใครสนใจใช้พลังจิตเนรมิตทุกสิ่งนะคะ ก็เจอกันได้ ลงทะเบียนได้ สองพั เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทราคาโปร ราคาเศรษฐีอัปเกรด ใครสนใจบ้างคะ ใครสนใจที่จะเข้าไปรู้ลึกรู้จริงเกี่ยวกับเรื่องพลังตัวเองภายใน ทุกอย่างเนี่ยหลายๆคนเนี่ยชอบไปผิดทางเหมือนที่จะบอก ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยใช้พลังจิตก็สามารถเนรมิตได้ทุกอย่าง ใช้พลังจิตสามารถจัดการทุกสิ่งเลย ใช้พลังจิตสามารถทำให้ทุกเรื่องราวในชีวิตของคุณราบรื่นเรียบร้อยยันตั้งแต่สุขภาพการงานเงินรัก แต่เพียงแต่ว่าบางทีเนี่ยคุณอาจจะคิดว่าคุณรู้หมดแล้วจริงๆว่าคุณยังไม่รู้นะคะ นี่อาจารย์ปูพูดจริงๆ พูดจริง ๆว่าคนหลายๆคนคิดว่ารู้แล้ว แต่ชีวิตไม่เปลี่ยนแปลงอ่ะแสดงว่าคุณอาจจะยังไม่รู้อีกหลายๆเรื่อง นะในเรื่องของการใช้พลังจิตนะคะของการโปรแกรมจิตใต้สำนึกของการเนรมิตในสิ่งที่เราต้องการสิ่งที่เราปรารถนานะคะคอร์สเนี่ยอาจารย์ปูทำด้วยความแบบด้วยความให้สุดๆนะคะแล้วก็ให้คู่มือในทุกๆคลาสมีทั้งหมดห้าคลาสตอนนี้นะคะเป็นราคาโปรนะคะไตรมาสที่สองเป็นราคาเศรษฐีอัปเกรดนะคะเศรษฐีอัปเกรดอาจารย์ปูไม่อยากจะพูดคำว่าจ่ายแต่มันคือการลงทุนใครสนใจที่จะลงทุนให้กับชีวิตอาจารย์ปูเชื่อว่ามูลค่าที่คุณเนี่ยลงทุนมาเนี่ยคุณจะได้กลับเนี่ย ร้อยเท่าเป็นอย่างน้อย นะคะ มูลค่าที่คุณลงทุนกับความรู้ในทุกๆหมวดเนี่ยในทุกๆเรื่องราวเนี่ยในแต่ละหมวดนะ อาจารย์ปูเชื่อว่าการลงทุนเนี่ยมันจะได้กลับมาน่ะอย่างน้อยร้อยเท่า นะคะ จงใช้จิตของคุณเนี่ยสั่งการจงใช้จิตของคุณเนี่ยเนรมิตทุกสิ่งภายใต้การที่คุณรู้กฎทุกอย่าง ความคิดความรู้สึกสภาวะที่ใช่นะคะอาจารย์ปูเนี่ยรวมทุกอย่างเลยรวมให้คุณทุกอย่างเลย เพื่อเพียงพอที่จะไปบรรเลงและเล่นกับชีวิตอย่างที่สุดเกี่ยวกับเรื่องของจิตของตัวเรานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เข้าไปแล้วอาจารย์ปูยินดีด้วยไปทบทวนเพราะตอนนี้มีอยู่สี่คลาสแล้วนะคะมีสี่คลาสแล้วเดี๋ยว on air คลาสที่ห้าก็จะเป็นเศรษฐีอัปเกรดคูณสองขึ้นไปอีกนะคะใครสนใจนะคะใครที่เป็นศิษย์พี่อยู่นั้นแล้วชวนเพื่อนมาเรียนสิคะอย่ารู้คนเดียวนะคะอย่ารู้คนเดียวให้เพื่อนมาเรียนด้วยนะคะใครที่เป็นรุ่นพี่นะคะในห้องเรียนใช้พลังจิตเนรมิตทุกสิ่งของอาจารย์ปูนะคะก็เขียนชวนเพื่อนมาเรียนค่ะว่าดีแค่ไหนว่าสุดยอดแค่ไหนว่ามันเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณในรูปแบบไหนบ้างนะคะอย่ารู้คนเดียวต้องบอกคนอื่นด้วยอาจารย์ปูต้องประชาสัมพันธ์เพราะว่าบางทีอาจารย์ปูก็ลืมบอกนะคะว่ามันยังไม่หมดราคาโปรสำหรับเต็มไตรมาสเพราะว่าถ้าปีหน้าจะเป็นราคา ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะซึ่งจริงๆแล้วมูลค่าเนี่ยมันคุ้มค่ามากกว่านั้นเยอะอยู่แล้วนะคะอันนี้คืออาจารย์ปูเหมือนมาให้แล้วก็อยากให้ทุกคนได้รู้เหมือนกันกับอาจารย์ปูอยากได้รู้ในสภาวะที่เลเวลที่ปลดล็อกแล้วอะที่ไม่ใช่แค่รู้คือก่อนแค่เนี้ยข้อมูลมันใช่หมดแต่ inner มันยังไม่ไม่ที่สุดแต่อย่างเช่นในในคอร์สใช้จิตเนรมิตทุกอย่างเนี่ยมันเป็น inner ที่รู้สึกว่ามันสุดแล้วแล้วก็มันถึงเวลาที่เราจะออกมาย่อยบอกทุกคนว่ามันมีอะไรยังไงบ้างเพื่อให้คุณรู้ว่าองค์ประกอบของเหตุของจิตของเรา และทุกๆอย่างเนี่ย ทำยังไงถึงได้ผลแบบ ได้เร็วขึ้น นะคะบางทีเนี่ยคนที่เข้าไปดูหรือว่าเข้าไปฟังหรือเข้าไปอะไรก็ตามเนี่ยอาจารย์ปูรู้เลยว่ามันเหมือนกับบางท่านเนี่ยบอกว่าเกิดใหม่ในคอร์สนี้ทั้งทั้งที่เหมือนรู้มานานนะแต่รู้สึกเกิดใหม่ในคอร์สนี้ว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองอะไรอย่างเงี้ยจริงๆมีรีวิวหลายท่านนะคะแต่ปูก็ไม่ค่อยเก็บไว้บ้างนะคะเดี๋ยวอาจารย์ปูจะพยายามเก็บไว้บ้างนะคะอ่ะโอเคไปแล้วนะคะใครสนใจนะคะก็ลงทะเบียนเรียนได้เลยค่ะสำหรับราคาโปรเศรษฐีอัปเกรดนะคะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะตรงนี้ใครจะโปรแกรมจิตโปรแกรมจิตลงมาได้ค่ะว่าขอบคุณนะนะคะฉันได้เข้าคอร์สนะคะกับพลังจิตเนรมิตทุกสิ่งเรียบร้อยแล้วนะคะฉันได้เข้าคอร์สนะคะทุกๆตัวของบ้านสายสวรรค์เรียบร้อยแล้วนะคะก็ว่าไปนะคะช้อปปิ้งกันช้อปปิ้งกันนะคะโอเคนะคะวันนี้สุดท้ายจริงๆนะคะนอกเหนือจากประชาสัมพันธ์เรื่องคอร์สที่นะคะยังเป็นราคาโปรอยู่อาจารย์ปูก็อยากให้ทุกคนเนี่ยคือมีศรัทธาตัวเองใหม่ซะนะคะแล้วก็ทุกๆวันเนี่ยถือว่าเป็นการเริ่มต้นใหม่ให้กับชีวิตของเรานะทุกๆวันคือการเริ่มต้นใหม่ให้กับให้กับสิ่งที่เราทำแล้วก็ทำทุกอย่างด้วยความรักทำทุกอย่างด้วยความรู้สึกดีทำทุกอย่างด้วยความรู้สึกอินกับมันนะคะคือเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าทำด้วยความรู้สึกดีและมีความสุขเนี่ยทุกอย่างมันจะดีหมดเลยแต่ถ้าบอกว่าคุณทำทุกอย่างด้วยความรู้สึกที่ต้องทำเนี่ยคือมันจะต่อต้านแล้วมันจะทำไม่ได้เต็มร้อยพอความเต็มร้อยมันไม่ถึงเนี่ยการปลดล็อกศักยภาพเพื่อเพิ่มฐานะใหม่เนี่ยมันไม่ได้นะคะอันนี้จะปูขอฝากเอาไว้แล้วก็ใครที่มาฟังไลฟ์นี้นะคะก็ฟังทบทวนได้เรื่อยๆเลยนะคะเพื่อปลุกพลังใจดีๆกันนะคะโอเคไปแล้วนะคะอะไรที่ผ่านไปแล้วก็ผ่านไปค่ะเราเริ่มต้นใหม่ได้เสมอนะคะอะไรที่ผ่านไปแล้วก็ผ่านไปเราเริ่มต้นใหม่ที่วันนี้เลยนะคะได้ทุกเวลาแล้วก็ให้คิดไว้เสมอเหมือน keyword สุดท้ายของอาจารย์ปูคือความคิดคืออนาคตค่ะความคิดคืออนาคตอะไรที่คุณคิดมันสามารถเกิดขึ้นได้ทั้งหมดอะไรที่คุณกำลังฝันอยู่มันสามารถเป็นไปได้ทุกๆสิ่งนะคะอะไรที่คุณกำลังทำให้มันเกิดขึ้นคุณทำได้ค่ะนี่ครบเลยนะคะโอเคพบใหม่คราวหน้านะคะกับบ้านอาจารย์ปูกับบ้านเคล็ดลับสำเร็จเร็วสวัสดีขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ ขอบคุณการสนับสนุนสื่อค่ะนะคะใครต้องการสนับสนุนรายการนะคะในบัญชีกรุงเทพนะคะใครต้องการให้กาแฟอาจารย์ปูในบัญชีกรุงเทพค่ะใครจะไปต่อนะคะทัก inbox ได้เลยว่าลงทะเบียนนะคะคอร์สใช้จิตเนรมิตทุกสิ่งนะคะคอร์สใช้จิตเนรมิตทุกสิ่งนะคะหรือพลังจิตเนรมิตทุกสิ่งค่ะบ๊ายบายค่ะรักทุกคนนะคะส่งความรักให้กับทุกคนนะคะวันนี้โชคดีกันเข้านะคะวันนี้โชคดีกันเข้าวันนี้ราบรื่นเรียบร้อยผ่านสบายวันนี้จะแต่คนยิ้มหัวเราะแล้วก็มีแต่คนที่รักจริงจริงใจเข้าสู่ชีวิตวันนี้ run ออเดอร์ทั้งวันเลยวันนี้มีแต่เรื่องดีๆเต็มไปหมดนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้มีเรื่องอะไรเรื่องราวอะไรดีวันนี้เกิดขึ้นเดี๋ยวช่วยมาบอกอาจารย์ปูพรุ่งนี้ในไลฟ์ด้วยนะบ๊ายบายค่ะรักทุกคนนะคะรักทุกคนค่ะขอบคุณการแชร์ค่ะบ๊ายบายค่ะ